19 สัตถินิบาต 1. โสนกะชาดก ว่าด้วยพระราชาพระราชทานรางวัลแก่ผู้พบโสนกะกุมาร พระเจ้าอรินทมะตรัสว่า 1. โสนกะสหายเล่นฝุ่นของเรา ใครได้สดับข่าวแล้วมาบอกเราจะให้ทรัพย์100ใครได้พบเห็นแล้วมาบอกเราจะให้ทรัพย์ 1,000 พระศาสดาตรัส1คาถาครึ่งว่า 2. ลำดับนั้นเด็กน้อยไว้ผมห้าแย้มได้กราบทูลว่า 2. ลำดับนั้นเด็กน้อยไว้ผมห้าแย้ม ได้กราบทูลว่าขอเดชะ ขอพระองค์ทรงประทานทรัพย์100แก่ข้าพระองค์ผู้สดับข่าวแล้วมากราบทูล และขอทรงประทานทรัพย์ 1,000 แก่ข้าพระองค์ผู้ได้พบเห็นโสนกะ ข้าพระองค์จะกราบทูลถึงโสนกะพระสหายเล่นฝุ่นแก่พระองค์ พระราชาสดับดังนั้นแล้วตรัสถามว่า 3. เขาอยู่ในชนบทแคว้นและนิคมไหน พ่อได้พบโสนกะณที่ไหน พ่อจงตอบเนื้อความที่เราถามนั้นเถิด เด็กน้อยกราบทูลว่า 4. ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ ในแคว้นของพระองค์นั่นเองณภาคพื้นแห่งพระอุทยานของพระองค์นั่นเอง มีต้นรังหลายต้นซึ่งมีลำต้นตรง มีสีเขียวชอุ่มน่ารื่นรมใจ 5. ยืนต้นประสานอะไรกันและกัน เสมอเหมือนกลุ่มเมฆน่ารื่นรม เมื่อชาวโลกมีความยึดมั่น ถูกแผดเผาอยู่ โสนกะไม่มีความยึดมั่นเป็นผู้ดับแล้วเพ่งฌานอยู่ณโคนต้นรังเหล่านั้น 6. ลำดับนั้นแลพระราชาได้เสด็จไปพร้อมด้วยเสนาสีลาว ตรัสสั่งให้ปรับหนทางให้เรียบเสมอแล้ว ได้เสด็จไปจนถึงที่อยู่ของโสนกะปัจเจกพุทธะ 7. ครั้นเสด็จถึงภูมิภาคพระอุทยาน จึงเสด็จเที่ยวไปในป่าใหญ่ ทอดพระเนตรเห็นโสนกะปัจเจกพุทธะ ผู้นั่งสงบเย็น ในเมื่อชาวโลกเร่าร้อนอยู่ พระราชาตรัสว่า 8. ภิกษุนี้เป็นคนเข็ญใจหนอมีศีรษะโล้นครองผ้าสังคติ ไม่มีแม่ไม่มีพ่อ เพ่งฌานอยู่ที่โคนต้นไม้ 9. พระโสนกะปัจเจกพุทธเจ้าสดับพระดำรัสนี้แล้ว จึงกราบทูลอย่างนี้ว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร บุคคลผู้สัมผัสธรรมด้วยกายไม่จัดว่าเป็นคนเข็ญใจ 10. บุคคลใดในโลกนี้รังเกียจธรรม ประพฤติตามอธรรมบุคคลนั้นจัดว่าเป็นคนเข็ญใจเป็นคนชั่ว มีบาปติดตามไปในภายหน้า พระราชาโพธิสัตว์ตรัสว่า 11 โยมมีชื่อว่าอรินทมะ มหาชนรู้จักโยมว่าพระเจ้ากาสี พระคุณเจ้าโสนกะ พระคุณเจ้าผู้เจริญ มาถึงสถานที่นี้จำวัดสบายหรือ พระโสนกะปัจเจกพุทธเจ้าแสดงความเจริญของสมณะแด่พระราชาว่า 12 ความเจริญข้อที่หนึ่ง ย่อมมีแม้ในกาลทุกเมื่อแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ไม่มีบ้านเรือน คือข้าวเปลือกไม่เข้าไป มีอยู่ในช้าง ในหม้อในกระเช้าของภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นแสวงหาอาหารสำเร็จ ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยอาหารนั้น เป็นผู้มีวัตรดีงาม 13 ความเจริญข้อที่สองย่อมมีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีบ้านเรือน คือภิกษุผู้ฉันก้อนข้าว ที่ไม่มีโทษ และกิเลสไรๆจะไม่เข้าไปรบกวนท่าน 15 ความเจริญข้อที่สี่ย่อมมีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีบ้านเรือน คือภิกษุพึงฉันก้อนข้าวที่เย็น และ กิเลสไรๆก็ไม่เข้าไปรบกวนท่าน 15 ความเจริญข้อที่สี่ย่อมมีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีบ้านเรือน คือความเกี่ยวข้องย่อมไม่มีแก่ท่านผู้หลุดพ้นแล้วเที่ยวจาริกไปในแคว้น 16 ความเจริญข้อที่ห้าย่อมมีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีบ้านเรือน คือ เมื่อบ้านเมืองถูกไฟไหม้ ท่านไม่มีอะไรจะถูกเผาไหม้ 17 ความเจริญข้อที่6ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ ไม่มีบ้านเรือน คือเมื่อแคว้นถูกโจรปล้น ท่านก็ไม่มีอะไรจะให้โจรปล้น 18 ความเจริญข้อที่7ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ไม่มีบ้านเรือน คือหนทางใดที่พวกโจรยึดครองก็ดี หนทางอื่นใดที่มีอันตรายก็ดี ภิกษุผู้มีวัตรดีงาม ถือบาตรและจีวรไปได้อย่างปลอดภัย 19 ความเจริญข้อที่8ย่อมมีแก่ภิกษุผู้ไม่มีทรัพย์ไม่มีบ้านเรือน คือจะหลีกไปยังทิศใดๆก็ไปยังทิศนั้นๆได้อย่างไม่ต้องห่วงใย พระราชาตรัสว่า 20 พระคุณเจ้าโสนกะผู้เห็นภัย พระคุณเจ้าสรรเสริญความเจริญของภิกษุเหล่านั้นมากมาย แต่โยมยังติดอยู่ในกามทั้งหลาย จะทำอย่างไรได้เล่า 21 กามทั้งหลายอันเป็นของมนุษย์โยมก็พึงพอใจถึงแม้กามทั้งหลายอันเป็นทิพย์โยมก็พึงพอใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นทำอย่างไรหนอโยมจึงจะได้กามทั้งสองในโลก พระปัจเจกพุทธเจ้ากราบทูลว่า 22 คนทั้งหลายผู้ติดอยู่ในกาม ยินดีในกามหมกมุ่นอยู่ในกามทั้งหลาย กระทำบาปแล้วย่อมเข้าถึงทุกขติ 23 ส่วนคนเหล่าใดละกามทั้งหลาย เป็นผู้ออกแล้วจากกาม ไม่มีภัยแต่ไหนๆบรรลุถึงความเป็นสมาธิอันแน่วแน่ คนเหล่านั้นย่อมไม่ไปสู่ทุคติ 24 ขอถวายพระพร พระเจ้าอรินทมะ อาตมาภาพจักยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบ โปรดสดับข้ออุปมานั้น บัณฑิตบางพวกในโลกนี้ ย่อมรู้เนื้อความได้ด้วยการเปรียบเทียบ 25 กาตัวหนึ่งมีปัญญาน้อยเพราะไม่มีความคิด เห็นซากศพถูกแม่น้ำคงคาพัดลอยไปในห้วงน้ำใหญ่ จึงคิดว่า 26 ยานนี้เราได้แล้วหนอ และซากศพนี้จะเป็นอาหารมิใช่น้อย ได้เป็นผู้ยินดีไม่เสื่อมคลายในซากศพนั้นเท่านั้น ตลอดคืนตลอดวัน 27 เมื่อกาจิกกินเนื้อช้าง ดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาอยู่ เมื่อเห็นต้นไม้ใหญ่ๆในป่า ก็ไม่โผบินขึ้นไป 28 ก็แม่น้ำคงคาได้ไหลพัดพาเอากาตัวประมาท ยินดีในซากศพตัวนั้นไปยังสมุทร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฝูงนกบินไปไม่ได้ 29 ก็กาตัวนั้นสิ้นอาหารแล้วจึงตกลงไปในน้ำ จะบินไปข้างหลังก็ไม่ได้ ข้างหน้าก็ไม่ได้ ด้านเหนือก็ไม่ได้ ด้านใต้ก็ไม่ได้ 30 มันบินไปไม่ถึงเกาะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฝูงนกบินไปไม่ได้ และมันก็ตกลงไปในสมุทรนั่นเองโดยอาการหมดกำลัง 31 อันหนึ่ง ฝูงปลา จระเข้ มังกร ปลาร้ายชื่อสุสุ ที่อยู่ในสมุทรก็พากันข่มเหงฮุบกินกานั้น ซึ่งกำลังดิ้นรนจนขนปีกขาด 32 ขอถวายพระพรมหาบพิตร พระองค์ก็ดี คนเหล่าอื่นที่ยังบริโภคกามก็ดี ถ้าจักทำกำหนัดไม่คลายกามเสียก็ฉันนั้นเหมือนกัน ชนเหล่านั้นบัณฑิตทั้งหลายรู้ว่า มีปัญญาเพียงดังกา 33 ขอถวายพระพรมหาบพิตรนี้เป็นอุปมาที่แสดงเนื้อความอย่างชัดเจน ซึ่งอาตมภาพ กล่าวถวายแด่มหาบพิตร มหาบพิตรจะทรงกระทำหรือไม่ก็ตาม มหาบพิตรก็จะปรากฏตามเหตุนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวสรุปว่า 34 บุคคลผู้มีความเอ็นดู พึงกล่าวเพียงคำเดียวหรือสองคำเท่านั้น ไม่กล่าวให้ยิ่งไปกว่านั้นเหมือนทาสในสำนักของนาย พระบรมศาสดาตรัสว่า 35 พระโสนกะปัจเจกพุทธะ ผู้มีความรู้อันนับมิได้ ครั้นกล่าวคำนี้แล้วจึงเหาะขึ้นไปในอากาศ พร่ำสอนบรมกษัตริย์แล้วเหาะไปในอากาศ พระราชาตรัสว่า 36 บุคคลผู้ได้รับการศึกษาถึงพร้อมด้วยความเฉียบแหลม ที่จะครอบครองราชสมบัติเหล่านี้มีอยู่ที่ไหนหนอ เราจะมอบราชสมบัติให้ เราไม่มีความต้องการราชสมบัติ 37 เราจักบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ ขอเราอย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย พวกอมาตย์ได้ฟังแล้วจึงกราบทูลว่า 38 พระราชบุตรองค์น้อยของพระองค์ทรงพระนามว่า ทีฆาวุกุมาร ผู้จะผดุงรัฐให้เจริญมีอยู่ ขอพระองค์ทรงอภิเษกพระราชบุตรพระองค์นี้นั้นในราชสมบัติเถิด ท้าวเธอจักเป็นพระราชา ของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระราชาตรัสว่า 39 จงรีบนำทีฆาวุกุมารผู้จะผดุงรัฐให้เจริญมาเถิด เราจะอภิเษกในราชสมบัติ เธอจักเป็นพระราชาของท่านทั้งหลาย พระบรมศาสดาตรัสว่า 40 ลำดับนั้น อมาตย์ทั้งหลายได้เชิญเสด็จทีฆาวุกุมาร ผู้จะผดุงรัฐให้เจริญมาเฝ้า พระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้วได้ตรัสกับพระโอรสพระองค์เดียว ผู้เป็นที่โปรดปรานของพระองค์นั้นว่า 41 มีบ้านอยู่ 60,000 หมู่บ้านสมบูรณ์ทุกอย่าง ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูแลหมู่บ้านเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 42 พ่อจักบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจักมีในวันพรุ่งนี้ ขอพ่ออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย 43 มีช้างอยู่ 60,000 เชือกเป็นช้างพลายประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง มีสับประคับทองคำ ปกคลุมด้วยเครื่องปกคลุมทองคำ 45 มีนายควานช้างถือ โตมอน และขอขึ้นประจำ ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูแลช้างเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 45 พ่อจักบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ ขอพ่ออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย 46 มีม้าอยู่ 60,000 ตัวประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง คือม้าสินทบซึ่งเป็นม้าพาหนะที่มีฝีเท้าเร็ว ชาติอาชาใน 47 มีนายสารถีผู้สวมเกราะ ถือแล่งธนูขึ้นประจำ ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูแลม้าเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 48 พ่อจะบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ พ่อขออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย 49 มีรถอยู่60,000 คัน เป็นรถมีหนังเสือเหลืองหุ้มก็มี มีหนังเสือโคร่งหุ้มก็มี ยกธงขึ้นปักแล้วประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง 50 มีนายสารถีผู้สวมเกราะ ถือแล่งธนูขึ้นประจำลูกเอ๋ย เจ้าจงดูแลรถเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 51 พ่อจักบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ ขอพ่ออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย 52 มีแม่โคนมอยู่60,000 ตัว มีแม่โคสีแดงพร้อมทั้งโคผู้ตัวประเสริฐ ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูแลโคเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 53 พ่อจักบวชในวันนี้แหละ ใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ ขอพ่ออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย 54 มีหญิงอยู่ 16,000 นาง ประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง มีเสื้อผ้าอาภรณ์อันวิจิตรสวมใส่ตุ้มหูแก้วมณี ลูกเอ๋ยเจ้าจงดูแลหญิงเหล่านั้น พ่อขอมอบราชสมบัติให้เจ้า 55 พ่อจะบวชในวันนี้แหละใครจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ พ่อขออย่าได้ตกไปสู่อำนาจแห่งกามทั้งหลายเหมือนกาโง่เลย พระราชกุมารกราบทูลว่า 56 เสด็จพ่อเมื่อหม่อมฉันยังเป็นเด็กอยู่ หม่อมฉันได้สดับมาว่าพระมารดาสวรรคตแล้ว เสด็จพ่อหม่อมฉันเว้นจากเสด็จพ่อแล้ว ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ 57 ลูกช้างย่อมติดตามไปข้างหลังช้างป่า ที่เที่ยวไปตามซอกเขา ที่เสมอบ้างไม่เสมอบ้างฉันใด 58 หม่อมฉันก็จะพาเอาบุตรติดตามเสด็จพ่อไปข้างหลังฉันนั้น จะเป็นลูกที่เลี้ยงง่ายของเสด็จพ่อ จะไม่เป็นลูกที่เลี้ยงยากของเสด็จพ่อ พระราชาตรัสตอบว่า 59 อันตรายพึงยึดเรือที่แล่นไปในสมุทร ของพ่อค้าผู้แสวงหาทรัพย์ไว้ในสมุทรนั้น พ่อค้าพึงพินาศฉันใด 60 ลูกกาลีคนนี้พึงเป็นคนกระทำอันตรายแก่เราฉันนั้นเหมือนกัน พวกท่านจงส่งกุมารนี้ไปให้ถึงปราสาท อันที่จริงไปด้วยความยินดีเถิด ณ ปราสาทนั้น เหล่าหญิงสาวผู้มีมือประดับด้วยเครื่องประดับทองคำ จะยังกุมารนั้นให้รื่นรมในปราสาทนั้น เมื่อนางอัปสรให้ท้าวสักกะรื่นรม และกุมารนั้นก็จักรื่นรมด้วยหญิงสาวตั้งหลายเหล่านั้น 62 ลำดับนั้นพวกอมาตย์ได้ส่งเสด็จพระกุมารจนไปถึงปราสาทอันเจริญไปด้วยความยินดี เหล่าหญิงสาวเห็นทีฆาวุกุมารผู้ผดุงรัฐให้เจริญนั้นแล้ว จึงกราบทูลถามว่า 63 พระองค์เป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะบุรินทัตทะ พระองค์เป็นใครหรือเป็นพระราชบุตรของใคร หม่อมฉันทั้งหลายจะรู้จักพระองค์ได้อย่างไร พระราชกุมารตรัสตอบว่า 64 เรามิใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ทั้งมิใช่ท้าวสักกะปุรินทัตทะ เราเป็นพระโอรสของพระเจ้ากาสีพระนามว่าทีฆาวุกุมาร ผู้ผดุงรัฐให้เจริญ พวกเธอจงเลี้ยงดูบำเรอเรา ขอพวกเธอจงมีความเจริญเถิด เราจะเป็นภัสดาของพวกเธอ 65 เหล่าหญิงสาวได้กราบทูลถามทีฆาวุกุมาร ผู้ผดุงรัฐให้เจริญพระองค์นั้นณที่นั้นว่า พระราชาเสด็จถึงไหนแล้ว พระราชาจากที่นี้ไปณที่ไหน 66 พระราชาเสด็จล่วงเลยเปลือกตมและดำรงอยู่บนบก ทรงดำเนินสู่ทางใหญ่ อันปราศจากน้ำไม่รกชัด 67 ส่วนเราดำเนินไปยังหนทางของคนผู้ไปสู่ทุคติ มีทั้งน้ำและรกชัดซึ่งเป็นหนทางไปสู่ทุคติ เหล่าหญิงสาวกราบทูลว่า 68 ข้าแต่พระราชาพระองค์นั้นเสด็จมาดีแล้ว เหมือนราชสีห์คืนสู่ถ้ำณซอกเขา ข้าแต่พระมหาราช ขอพระองค์โปรดทรงอนุสาสน์พร่ำสอน และทรงเป็นใหญ่แห่งหม่อมชั้นทั้งปวงเถิด โสนกชาดกที่1จบ